สวัสดีครับ ตลาดหุ้นไทยในช่วงปลายปี 2568 เนี่ยนะครับ ต้องบอกว่ากำลังยืนอยู่บนทางแยกที่สำคัญมากๆเลย วันนี้เราจะมาเจาะลึกบทวิเคราะห์จากผู้เชี่ยวชาญกันเพื่อหาคำตอบว่าจริง ๆ แล้วทิศทางของเซ็ตกำลังจะไปทางไหนกันแน่ แล้วนักลงทุนอย่างเราๆควรจะเตรียมตัวรับมือยังไงดี เอาล่ะครับ เรามาเริ่มกันที่คำถามใหญ่คำถามคาใจของนักลงทุนหลาย ๆ คนตอนนี้เลยก็คือ ตลาดหุ้นไทยณเวลานี้เนี่ยมันคือโอกาสให้เข้าไปลงทุน หรือว่าเป็นกับดักที่ต้องระวังกันแน่ คือบทวิเคราะห์นี้เขาสรุปมาให้แบบตอบก่อนเลยนะครับ ว่าตอนนี้ตลาดหุ้นไทยมีมูลค่าที่ไม่แพงนะ แถมยังให้ผลตอบแทนจากปันผลเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 3.7%แต่มันก็มีแต่ครับ คือมันค่อนข้างอ่อนไหวกับเรื่องการใช้จ่ายในประเทศ แล้วก็เรื่องภูมิรัฐศาสตร์มากๆ พูดง่ายๆก็คือถ้าใครที่เชื่อว่าเศรษฐกิจไทยจะฟื้นตัวกลับมาได้จริง ๆ จังหวะนี้แหละอาจจะเป็นโอกาสที่ดีมากๆในการทยอยเข้าสะสมหุ้นครับ โอเคครับ ในส่วนแรกนี้เราจะมาเจาะลึกกันก่อนว่าไอ้บทสรุปเมื่อกี้เนี่ยมันมีที่มาที่ไปยังไง โดยจะดูจาก 3 แกนหลักๆ เลยก็คือ การประเมินมูลค่า ผลตอบแทน แล้วก็ความเสี่ยงต่างๆ ที่ต้องจับตาครับ หัวใจของตลาดตอนนี้มันเหมือนกับเหรียญ2ด้านเลยครับ คือด้านหนึ่งเนี่ยราคาหุ้นมันน่าสนใจมากๆ ค่า PE อยู่ที่ประมาณ 15.5 เท่า ซึ่งถ้าเทียบกับในอดีต ถือว่าดึงดูดใจใช้ได้เลย แถมยังมีปันผลให้เกือบๆ 4%อีก แต่อีกด้านหนึ่งก็มีความเสี่ยงที่มองข้ามไม่ได้เลยจริงๆครับ โดยเฉพาะความเปราะบางจากปัจจัยในประเทศ และสถานการณ์ต่างประเทศที่เราเองก็ควบคุมอะไรไม่ได้เลย เอาล่ะ เพื่อให้เห็นภาพรวมของตลาดชัดขึ้นไปอีกขั้น เราลองมาใช้เครื่องมือวิเคราะห์ที่ทุกคนคุ้นเคยกันดีอย่าง SWOT Analysis มาช่วยจัดระเบียบความคิดกันหน่อยดีกว่าครับ จะได้เห็นกันชัดๆไปเลยว่า จุดแข็ง จุดอ่อน โอกาส และอุปสรรคของตลาดหุ้นไทยตอนนี้มีอะไรบ้าง มาไล่ดูกันทีละช่องเลยนะครับ เริ่มที่ปัจจัยภายในกันก่อน จุดแข็งของเราก็คือมูลค่าที่น่าสนใจอย่างที่บอกไป แล้วก็การฟื้นตัวของภาคท่องเที่ยวที่ยังเป็นเครื่องยนต์สำคัญ แต่จุดอ่อนใหญ่เลยก็คือเราพึ่งพากำลังซื้อในประเทศค่อนข้างสูง พอกำไรบริษัทต่างๆ เริ่มชะลอตัวมันก็เลยกระทบกันไปหมด ทีนี้มาดูปัจจัยภายนอกกันบ้าง โอกาสก็พอมีนะครับ อย่างมาตรการกระตุ้นจากรัฐบาล หรือการที่กนง.อาจจะลดดอกเบี้ย แต่ก็ต้องเจอกับอุปสรรคใหญ่เบ้อเริ่มเลย ทั้งเรื่องความขัดแย้งระหว่างประเทศ แล้วก็เงินทุนต่างชาติที่พร้อมจะไหลออกได้ทุกเมื่อ ทั้งหมดนี้มันสะท้อนภาพตลาดที่ดูเหมือนจะสมดุล แต่จริง ๆ แล้วพร้อมจะผันผวนได้ตลอดเวลาเลยครับ มาถึงส่วนที่หลายคนน่าจะรอคอยกันอยู่ นั่นก็คือ แล้วในอนาคต SET Index มีโอกาสจะไปถึงไหนได้บ้าง ตรงนี้เราจะมาดูการประเมินมูลค่าตามโมเดลภายใต้สถานการณ์เศรษฐกิจ ที่เป็นไปได้ 3 รูปแบบกันครับ และนี่คือตัวเลขที่เป็นไฮไลท์ของบทวิเคราะห์นี้เลยครับ บวก 33%ย้ำอีกครั้งนะครับ บวก 33%นี่คือโอกาสที่ดัชนีจะปรับตัวขึ้นได้ในกรณีพื้นฐานหรือ base case ซึ่งเป็นสถานการณ์ที่นักวิเคราะห์มองว่ามีความเป็นไปได้มากที่สุดครับ จะเห็นเลยนะครับว่าโอ้โห ช่วงของความเป็นไปได้นี่มันกว้างมากๆเลย ตั้งแต่กรณีที่ระมัดระวังสุดๆ ที่ดัชนีอาจจะลงไปแถวๆ1,036 จุด ไปจนถึงกรณีที่ดีที่สุดที่อาจจะพุ่งไปได้ถึง 4,306 จุดเลยทีเดียว แต่จุดที่น่าสนใจที่สุดก็คือกรณีพื้นฐานหรือ base case ที่ 1,690 จุด ซึ่งเป็นมุมมองที่ผู้เชี่ยวชาญให้น้ำหนักว่ามีความเป็นไปได้มากที่สุดนั่นเองครับ
พอเห็นภาพรวมเห็นโอกาสและตัวเลขกันไปแล้วนะครับคำถามที่สำคัญมากๆต่อมาก็คือ แล้วเราจะทำยังไงต่อดีล่ะ เราจะเอาข้อมูลทั้งหมดนี้มาปรับใช้เป็นกลยุทธ์การลงทุนจริง ๆ ได้ยังไง มาดูกันเลยครับ
สำหรับนักลงทุนระยะกลางนะครับ คือคนที่มองเห็นโอกาส แต่ก็ยังแอบกลัวความผันผวนอยู่ กลยุทธ์ที่เขาแนะนำเลยก็คือการทยอยลงทุน หรือที่เรารู้จักกันดีว่า DCA ครับ วิธีนี้มันดีตรงที่จะช่วยเฉลี่ยต้นทุนของเรา แล้วก็ลดความเสี่ยงจากการเข้าไปซื้อผิดจังหวะได้ หลักการก็ง่ายๆเลยครับ คือแบ่งเงินเป็นก้อนๆ สัก 4-6 ก้อน แล้วก็ทยอยเข้าไปซื้อในโซนแนวรับที่ประเมินไว้ และที่สำคัญมากๆเลยนะครับ คือต้องมีจุดตัดขาดทุน หรือ stop loss ที่ชัดเจนไว้ด้วย เพื่อจำกัดความเสียหายถ้าตลาดมันไม่เป็นไปอย่างที่เราคิดครับ ทีนี้มาดูเรื่องการจัดพอร์ตให้เหมาะกับสไตล์ของแต่ละคนกันบ้างสำหรับนักลงทุนสายระมัดระวังหน่อยที่ไม่ชอบความเสี่ยงสูงๆ ก็อาจจะเน้นไปที่หุ้นกลุ่ม defensive หรือหุ้นปลอดภัยเป็นหลัก พวกนี้ก็คือหุ้นที่ผลประกอบการค่อนข้างจะมั่นคง ไม่ค่อยผันผวนตามเศรษฐกิจเท่าไหร่ แต่สำหรับนักลงทุนสายสมดุลที่รับความเสี่ยงได้มากขึ้นมาหน่อย อาจจะลองจัดพอร์ตแบบ 50-50 ดูครับ คือครึ่งหนึ่งอยู่ในหุ้นปลอดภัยเหมือนเดิม แต่อีกครึ่งหนึ่งไปลงในหุ้นกลุ่ม cyclical หรือหุ้นวัฏจักร ที่จะเติบโตได้ดีมากๆ เวลาที่เศรษฐกิจฟื้นตัวอย่างพวกกลุ่มท่องเที่ยว หรือพลังงานเป็นต้นครับ ส่วนใครที่เป็นสายซิ่ง หรือเป็นสายเทรดระยะสั้น อันนี้ต้องบอกว่าคนละเกมกันเลยนะครับ กลยุทธ์จะเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงเลย คือจะเน้นไปที่การเก็งกำไรในกรอบแคบๆ ซึ่งต้องอาศัยการเฝ้าหน้าจอ ติดตามข่าวสารแล้วก็กระแสเงินทุนไหลเข้าออกอย่างใกล้ชิดแบบวันต่อวันเลยครับ เอาละครับ เราเดินทางมาถึงส่วนสุดท้าย แต่ต้องบอกว่าสำคัญไม่แพ้ส่วนอื่นๆเลย นั่นก็คือเรื่องของความเสี่ยงครับ เพราะการตระหนักถึงความเสี่ยงเนี่ยมีความสำคัญพอๆกับการมองเห็นโอกาสในการทำกำไรเลยทีเดียว ปัจจัยเสี่ยงหลักๆ ที่ต้องจับตาดูแบบห้ามกระพริบเลยมีอยู่ 4 ข้อครับ 1. คือนโยบายดอกเบี้ยของกนง.ถ้าลดดอกเบี้ยช้าตลาดหุ้นก็จะโดนกดดัน 2. คือข่าวที่ไม่คาดฝันต่างๆ ทั้งในและต่างประเทศ พวกนี้สามารถจุดชนวนให้คนเทขายหนีความเสี่ยงได้ตลอดเวลา 3. คือกระแสเงินทุนต่างชาติ อันนี้สำคัญมาก เพราะตลาดหุ้นไทยเราอ่อนไหวกับการซื้อขายของนักลงทุนต่างชาติแบบสุดๆ และข้อสุดท้ายครับคือการปรับลดประมาณการกำไรของบริษัทใหญ่ๆ โดยเฉพาะกลุ่มธนาคารกับพลังงาน ถ้าโดนปรับลดคาดการณ์กำไรลงเมื่อไหร่ก็อาจจะฉุดตลาดลงได้ทั้งแผงเลย ปัจจัย 4 ข้อนี้แหละครับที่สามารถเปลี่ยนภาพรวมของตลาดได้ในพริบตา
และสุดท้ายนี้ครับก็เป็นคำถามปลายเปิดที่น่าสนใจมากๆว่า เมื่อเราลองชั่งน้ำหนักระหว่างโอกาสทำกำไรที่อาจจะสูงถึง 33%กับความเสี่ยงทั้ง 4 ข้อที่ก็ชัดเจนมากๆแล้วสำหรับนักลงทุนแต่ละท่าน คิดว่าปัจจัยไหนคือสิ่งที่เราควรจะให้ความสำคัญและจับตามองเป็นพิเศษ เพื่อใช้ประกอบการตัดสินใจในสภาวะตลาดที่ท้าทายแบบนี้ครับ